สวัสดีครับส.สมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์นะครับ ไม่ได้พบกันนานนะครับ วันนี้มาก็มาพบกับเจ้า Honda City โฉม Hatchback นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมใหม่นะครับ สีพิเศษนะครับ สีเทา rainbow นะครับ ตัวนี้ มาเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ความสูงเดิมๆนะครับ แต่ว่าลูกค้าใส่เป็น ยาง 195/50 นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะ ไปจัดสเต็ปโหลดเพิ่มนะครับ แต่ว่าตอนนี้จัดไปแบบนี้ก่อนนะครับ ที่จริงต้องโหลดเพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็น Honda City ตัวพันเทอร์โบนะครับ เป็นแฮชแบ็กนะครับ ใส่กับล้อแท้ LENSO นะครับ ตัวนี้เป็นล้อแท้ LENSO ล้อ 90B ขอบ 15 นะครับ กว้าง 7 off 33 นะครับ สเปคเป็น4รู100นะครับผม ตัวนี้ใส่เป็น ล้อแท้ LENSO ด้วยนะครับผม น็อต ขอบน็อตเบอร์ 7 นะครับ สี rainbow นะครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดนะครับ เห็นไหมฮะ สี rainbow นะครับ มี hub link ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ พอดีกับรถเลยนะครับ ตัวนี้เป็น hub link เบอร์ 5673 นะครับ ตัวล้อ LENSO นะครับ ตัวนี้เป็นล้อ 5 ก้านนะครับ ก้านยกหน่อยนะครับ ใกล้เคียงล้อ Spoon เลยนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ตรงนี้ครับคำว่า LENSO Racing นะครับ สีเป็นสีดำด้านนะครับ ที่เห็นอยู่ รัดยางคำโฮ 195/50 R15 นะครับ ตัวนี้ใส่เป็น 50 ไปก่อนนะครับ ที่จริงถ้าท่านใดที่ไม่อยากโหลดนะครับ ใส่ 19555 นะครับ แต่ว่าลูกค้าท่านนี้นะครับ จะนำไปโหลดเพิ่มนะครับ ก็ใส่เป็น 19550 นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างนะครับว่าเป็นไงบ้าง สีแจ่มมากนะครับ ตอนนี้กำลังออกแดด แดดแสงกำลังสวยเลย เห็นไหมฮะ บอกเลยครับล้อตัวนี้เข้ากับรถตัวนี้มากเลยนะครับผม สวยมากนะครับ ถ้าโหลดเพิ่มนี่คือจบเลยฮะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยครับ จะโหลดแบบใช้สปริงหรือจะโหลดเป็นเซตก็ได้นะครับ พวกเซตสปริงโช้คสปริงนะครับ ก็จะดีมากนะครับผม ใครที่ขับ City พันเทอร์โบนะครับกำลังมองหาล้อสวยๆนะครับ ก็แนะนำนะครับตัวนี้สวยมากนะครับ LENSO 90B นะครับ off 33 นะครับ ตัวนี้ 7 นิ้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับ บางคนนะฮะถามมาว่าด้านข้างเป็นประมาณไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับ off 33 นะครับ เห็นไหมครับด้านข้าง อันนี้ล้อหักอยู่นะครับ เดี๋ยวผมหักพวงมาลัยตรงให้ดู สักครู่นะครับ โอเค นี่พวงมาลัยตรงนะครับ ยังไม่ตรงนะครับโทษที เอียงนิดนึง โอเคพวงมาลัยตรงนะครับ ดูด้านข้างนะครับ เห็นไหมฮะ ดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ พอดีเลยนะครับ พอดีเลยนะ สำหรับเจ้า City พันเทอร์โบตัวนี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ข้อมูลต่างๆจะแปะไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ท่านใดที่สนใจล้อนะครับ ก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0614798290 ครับ แล้วก็ 0657258127 ครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ